เห็นบ่มาสวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวพอมาซิมมึงให้แน่นี่ มันเป็นต้มโค้งหรือต้มมั่ว <laughs> อยากกินต้มโค้งมาเบิ่งปลาแห้งแต่ว่าน้องบีได้โอ้ยมันบ่เห็นเนาะมันอันนั้น แต่ว่าได้นี่ ใส่น้ำเบิ่งสิพามึง ใส่บักขามเปียก ใส่บักขามเปียก ใส่คะนอใส่รสดี ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาผงนัวหอมแดง ต้นหอมบะเขือเทศพริก แล้วก็ อีหยังอีกอันหนึ่งปลาทอดนี่พี่น้องปลาย่างปลาทอดนี่ เอามาหักหักหักลง นี่
เกงปลาตก
ใส่
ลาบอยู่คนบ่เป็น
ใส่บะเขือเทศบ่นี่คืออยากสดซื่อๆ ก็เลยกลายเป็น ต้มมั่วบ่แม่นต้มโค้งคือเขาเจ้าเฮ็ดซ้ำแต่ว่าแซ่บ น้ำพันได้อาบ ขอกินข้าวกัน อีหยังวะ ขอจิบข้าว มันบ่เห็น บ่ได้ ปลาแห้งปลาแห้ง ส้มขี้ปลาใครอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องส้มขี้ปลา สิเฮ็ดจั่งใดลงวะ เอาจำในช้อนดีกว่า เดี๋ยวมันสิเปื้อน จำในช้อนในช้อน ตากับยายกับแม่ แม่บ่ทันได้กิน แต่ตากับยายกับเด็กน้อยกินแล้ว มีแนวลงคอ สดน้ำลวงคอวะวะ หอนๆเฮ็ดไม่เลยพี่น้อง เฮ็ดเองต้มเอง ทำเองต้มเองเดี๋ยวน้องมีเฮ็ดอันนี้ไม่ก่อน ตั้งกล้องไม่ก่อน เห็นไหม ยกเขากันมันสิสะเทือน มันบ่เห็นเนาะ โอ้โอ้โอ้เฮียเฮีย เห็นบ่ ยังบ่เห็นหน้าน้องบีได้ป่ะ เอาตกลง เอาจังสี่ล่ะ ส้มขี้ปลาแซ่บๆน้องบีเอาใส่ส่วนมันสิเปื้อน ปลาทอด ไปย่างก็ได้ไปทอดก็ได้ปลาแห้ง แบบ ต้มขี้ปลา บอกส้มๆ แซ่บอยู่เด้อ ตั้งน้ำมันแบบนี้แหละ มันน้ำเว้ย น้ำมันแบบกันนะ หลอดด้วยลูก มันติด มันนี่ลูก
ถือกับไฟ
แม่เดี๋ยวคุณแกะไว้เล่าอยู่บ่ มาเป็นมาหรือบ่เสียงรถ
กินได้แล้ว
ตักแม่แม่น้ำนะ น้ำก่อน
ไปซิม
กินข้าวหิวน้ำ ต้มโค้ง กินได้เหรอ
มั่วมันบ่เนี่ย
ต้มมั่ว บ่แม่นต้มโค้ง มั่ว แซ่บอยู่เด้อ
ส้ม
ส้ม น้ำส้มเข้ม
เผ็ดเผ็ด
น้ำส้มเข้ม
เผ็ดด้วย
จักรสได้บ่
เลือกมั่วเลย แต่แซ่บ
ต้มก็จะซดน้ำ
ให้มีน้ำลงคอ
มันน้ำรองคอ กับข้าวเหนียว คุยกับขี้ปลา ต้มขี้ปลา
ส้ม เค็ม ขม
เห็นบ่ กิน
แต่ว่าปั่นเขาบ่ได้ ย้านกล้องเหี่ย
ย้านกล้องเหี่ย
ใช่
เอาหยัง
โอ้ย
ปลาปะ เอาปะ
เอานี่
เอาจ้ะ
แล้ว แม่ต้มให้ปลาแห้ง
ใส่ปลาเนี่ย ต้ม บี บีออกต้ม
ดีนะแม่บ่ตำใส่อ่ะ
คันมีผักหวานสิพอดี
มันก็ไม่
ผักหวานบ่มี ฮะ ครับ แซ่บแซ่บสมขี้ปลา มัมมัมขี้ปลา เออเออนะ ปลา ปลาทอด
กรอบ
กรอบ
กินหอดกลางได้
กินได้ไหมล่ะ
ขอลองนะ
น่ะ เป็นหูรสชาติต้มมั่วน้องบี เห็นปะไม่เห็นปะ
มั่ว
ออก ส้มๆเข้มๆ ต้มมั่ว รสชาติบ่คงที่
แม่ได้ใส่บักนาวบ่เนี่ย
บ่แม่ใส่แต่บักขาม
สม
กะกาไม่กินน้ำฝุ่นน้ำพิมพ์ <laughs> หนูทดลองเลยนะ หนูทดลอง เดี๋ยวมันเบียวตายสองคน
มันลองดูบ่จ้ะ ถ้าบอกว่ากินได้ก็กินไม่พูดได้ตัวได้
ใบบักขามเฮียลง
ก็มันเมากับบักขาม
ขามกับบักขามไปเยอะ
กินแล้วออกไปเลยจองมือแม่ได้บาทเลย ปลาฟองมาเดี๋ยวใส่เป็นเสียงเพื่อน ปลาเสียปลาคนล่มกินไปเพื่อน
แล้วเปิดพัดลมป่ะ
อืม
อุ้ย
เสียค่ะแล้วบ่เมียนก็เอามาเมียนของเก่ามันเด้อ เราล็อกไว้โลดแล้วหัวใจ
ปลาตัวแค่นี้
มาเสียงรถแล้วเขามาเอาไปเลย
ดีจังว่าเสียงรถเล่า
มันก็อันปลักพัดลมนั่นแหละ ก็เป็น
กรอบมาก นี่แต่ตัวนี้ไง
เสียอะไรจะหนีก็ได้ ไม่ได้โหดมากเลย ไม่ได้แบบนี้
เอาที่หรอ
เอามันปะ
นี่ตัวใหญ่
เอาเลยมันปะ เริ่มมั่งดิ มันลม ปลาพัดลมสองตัวเลยป่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เป็นต้นเสียงนี่เลย
มันแห้ง สุดงานแล้ว ไปมึงมีขอตัวไปก่อนเนาะมาสุดต้มมั่วนะมึงเบียร์ มาใช้ต้มโค้งกลายเป็นต้มมั่ว
ข้างหลัง
เดี๋ยวก็พี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำมันนี่เนาะกราบสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ข้างหลัง